โอเค สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำนะครับ นักเตะ TK.ACADEMY นะครับ คนต่อไป นะครับก่อนอื่นขอบคุณ ECU Shop นะครับที่สนับสนุน นะครับในการ ค่าสมัครในการแข่งขันรายการต่างๆนะครับ รายการเหล่านั้นที่ผมจะส่งก็คือต้อง เกิดประโยชน์กับเด็กจริงๆ เท่านั้นนะครับ รายการที่มันยิบย่อยก็ไม่ส่งนะครับ พยายาม ส่งที่รายการที่ค่อนข้างจะ ได้ประโยชน์กับเด็กจริงๆ อย่าง108นะครับ หรือปีหน้าเนี่ยอาจจะส่งซิโก้ด้วยนะครับ โอเค แนะนำตัวเลยครับ ชื่ออะไร ชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่น
ชื่อเด็กชายวงศ์สวัสดิ์ เผชิญลำครับ
นั่งดีๆ นั่งด้วยมั่นใจหน่อย
ชื่อเล่นชื่อเชนครับ อายุ 11 ปีครับ
โอ้ยพูดไม่แข็งแรงเหมือนตัวเลย นะครับ เชนมาเรียนฟุตบอลกับอาจารย์ตั้งแต่อายุกี่ขวบครับ
7 ขวบครับ
7 ขวบ ตอนนั้นที่มาเรียนเพราะอะไรครับ
เพราะฟุตบอลมันดูน่าสนใจดีครับ
อือฮึ นะครับ เพราะฟุตบอลมันน่าสนใจ แต่ตอนนั้นเล่นเป็นยัง
ยังครับ
ยังไม่เป็นเลย นะครับ เชนก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่กับผมมา ค่อนข้าง หลายปีอยู่นะครับ6 ขวบ เอ๊ะ7 ขวบใช่ไหม7ตอนนี้ 11 4 ปีละ นะครับ4 ปีละเชนก็จะเป็นรุ่น2ละนะครับ ก็ เป็นคนที่ มีทักษะดีนะครับ แต่ก็ด้วยรูปร่างนะครับ ก็จะมี speed ค่อนข้างช้า จริงๆวิ่งเร็วนะครับ ถ้าวิ่งตัวเปล่า แต่พอวิ่งกับบอลแล้วช้า แต่เขามีความนิ่ง ความ เก๋านะครับ ยิงบอลหนัก นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือซ้ายเขาเนี่ยหนักมากนะครับ ถ้าเข้าซ้ายเต็มข้อก็มีลุ้นเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะยิงไม่ทันนะ คู่ต่อสู้เอาไปกินก่อน <laughs> นะครับ แล้ว เชนคิดว่าเชนมาซ้อมที่เนี่ย ตอนเนี้ย เชนได้อะไรบ้าง
ได้เรื่องฟุตบอลหลาย ๆ อย่างฮะและได้ ความรู้ต่าง ๆ ในด้านฟุตบอลครับ
แล้วตอนนี้คิดว่าตัวเองกับตอน7 ขวบอ่ะ มันพัฒนาขึ้นมาเยอะไหมครับ
เยอะมาก
เยอะครับ เชนก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยตอนนั้นเด็กๆเป็นอะไร
โรคหอบครับ
โรคหอบตอนนี้หายยัง
หายแล้วครับ
หายแล้วนะครับ หายแล้วเพราะว่า ออกกำลังกายนะ
ฟุตบอล
เพราะว่าฟุตบอล เพราะว่าออกกำลังกายเลย เราก็อยากจะแนะนำเด็กคนอื่นๆว่าไม่จำเป็นต้องฟุตบอลหรอก แต่ออกกำลังกายนะครับ ใครที่เป็นหอบเป็นอะไรเงี้ยนะ มันช่วยเรื่องระบบหายใจได้ดีนะครับ ตอนนี้เป็นบ้างไหมหรือไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยนะครับ จากเป็นเด็กหอบเลยนะครับ ก็คือ ระบบหายใจไม่ดีนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ถ้าเล่นสัก30 นาทีไหวไหม
ก็ไหวอยู่
ไหวนะครับก็พอผมเวลาผมลงทีมหรืออะไรเนี้ยก็20 นาทีเป็นอย่างน้อย นะครับเขาก็เล่นได้เต็มเกมนะครับเพราะรุ่น52ก็จะมี ชุดเดียวนะเต็มทีมพอดีนะครับก็ไม่มีคนเปลี่ยนก็ เวลาลงทีมก็ลงเต็มๆนะครับ แล้วเชนคิดว่า เส้นทางฟุตบอลเชนเนี่ยมีความฝันไหมว่าฝันไว้ยังไงบ้างกับเส้นทางฟุตบอลของตัวเอง
ว่าอยากติดทีมชาติแล้วไปอยู่ทีมลิเวอร์พูลครับ
อ๋อนะครับน่าดูใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะครับติดทีมชาติแล้วอยากอยู่ ลิเวอร์พูลไม่ได้ฝันสูงนะครับผมเชื่อว่าไม่ได้ฝันสูงเพราะว่า เด็กรุ่นนี้เพิ่ง11 ปี เขามีการแข่งขันกันจริงๆก็คือ17 18ไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าถ้าเขาไม่หลุดจากเส้นทางฟุตบอลนะครับสิ่งที่เขาฝันไว้มันทำได้แน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาเองว่าตั้งใจซ้อมไหมในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละแบบฝึก นะครับ เจนมีความรู้สึกแบบอยากเลิกเล่นบอลบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
ครับ
ครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หายไปเหมือนกันตอนนั้นหายไปเพราะอะไรที่
เอ็นร้อยหวายครับ
เป็นเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับแต่ก็ รักษาตัวจนกลับมาเล่นได้นะครับก็หายดีแล้วนะครับก็ เป็นคนหนึ่งที่ เขาเรียกอะไรครับเป็น entertainer ของทีมเลยนะครับเรียกเสียงฮาให้ทีมได้ตลอดนะในรุ่นหรือว่าแม้แต่น้องๆและแม้แต่น้องๆเองแล้วก็เป็นคนที่ดูแลน้องๆดีทีเดียวน้องจะติดมากนะครับน้องหลายๆคนก็พี่เชนพี่เชน นะครับเพื่อนเรียกอะไรนะ
เช
ชาญ
ค่ะ
ชาญหรือเชนชาญ
ค่ะ
เพื่อนก็จะแซวๆกันชาญ นะครับชาญนะเพราะเขาภาษาอังกฤษเขาก็อ่านว่าชาญ ใช่ไหม นะครับก็เมื่อก่อนผมให้เล่นศูนย์หน้านะครับตอนนี้ก็ โยกไปเล่นฮาล์ฟซ้ายแล้วนะครับเพราะยิงซ้ายหนักนะเมื่อก่อนเล่นศูนย์หน้าก็ยืนค้ำรอยิงอย่างเดียวนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งนะครับก็ บางแมตช์ถ้าเกิดว่ามีฮาล์ฟซ้ายผมก็จะจับไปเล่นศูนย์หน้าลองดูฟื้น ตำแหน่งตัวเองดูอีกทีหนึ่งนะครับคนนี้ก็ ถ้าเป็นประตูก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะเช่น ถ้าเพื่อน หรือ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใน YouTube เนี่ย เชนจะฝากบอกอะไรเขาบ้างอยากบอกอะไรเขาบ้างอยากแนะนำอะไรเขาบ้าง
อยากให้แบบว่ามาลองเล่นฟุตบอลดูนะครับฟุตบอลก็ไม่ง่ายฮะแต่อยากให้ลองฝึกดูครับและตั้งใจซ้อมครับ
อือฮึโอเคนะครับเชนเดาะบอลได้สูงสุดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
204ครับ
204นะครับเดี๋ยว204นะครับ ก็ ไม่เยอะ แล้วก็ไม่น้อยนะครับสำหรับเด็ก อายุประมาณนี้นะครับทำซ้ำๆทุกวันนะเดี๋ยวเชนโชว์ให้จานดูหน่อย ว่าเดาะ ได้นิ่งแค่ไหนนะก็ นิดหน่อยแค่นิดหน่อยพอจะจบก็ชูขึ้นไปแล้วเอาบอลลงอย่างที่เคยทำนะผมเคยโชว์คลิปเขากันตั้งแต่ตอนเขาเด็กๆนะครับเตะบอลขึ้นสูงๆแล้วก็เอาลงด้วยหลังเท้านิ่งๆนะครับลองดูว่าเขายังจะทำได้อยู่ไหมลองดูครับ ถ้าจะทำก็จัดเลย ชูขึ้นไปแล้วบอลลง โอ้โหไม่เห็นในกล้องอ่ะขออีกทีดิ ขออีกทีตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนั้นเลยขออีกที พร้อมแล้วจัดเลย โอเคมานะครับ โอเควันนี้ ขวาธรรมชาตินะครับซ้ายสิ่งแวดล้อมเอ้ยซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม <laughs> นะครับก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเชนแล้วก็ TK.ACADEMY ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ